สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ เมื่อนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะตรงกับวันจันทร์ค่ะ แม่เพ็ญกามาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่อง พร้อมกับแนวทางของเช้าวันนี้อีกแล้วนะคะ ก็คือแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะงวดที่แล้วก็เป็นอย่างไรใน เอฟ ซี ทางช่องค่ะก็หลุดนะคะ ส่วนงวดนี้แม่เพ็ญก็ได้มาแล้วค่ะ เอฟ ซี ทางช่องก็เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเนาะตัวเลขทุกตัวที่ทุกๆเซียนที่เพิ่นให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เอฟ ซี เขามาให้กำลังใจเด้อเนาะยามเลขบ่เข้าเพิ่นก็อาจจะอยากท้อเด้เนาะพวกเซียนๆเพิ่นก็ได้ ถ้าเห็น เอฟ ซี ทางช่องมาให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นก็แฮ่งจะดีใจอยู่เนาะ เอาเอาบ่เว้าหลายยายห่างแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี มาทวนคืนเบิ่งผลงานของแต่ละเซียนที่ผ่านมากันก่อนว่าเป็นจั่งใดเนาะ ผลงานลาวพัฒนางวดวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาเนาะ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ผลเลขหกตัวออกที่ หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้าตัว สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด แล้วก็สี่ตัว ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด สามตัวบน ห้า หนึ่ง เจ็ด สองตัวบน หนึ่ง เจ็ด และสองตัวล่างก็คือ ศูนย์ ห้า เนาะ เอฟ ซี มาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกค่ะของพี่ประหัสค่ะ หลุดแล้วนะ สามงวดแล้วนะเนาะค่ะ เอฟ ซี สามงวดแล้วที่บอเข้านะคะเนาะของพี่ประหัสเนาะให้วิ่งรูดสามกับเก้างวดที่แล้วบอเข่าเด้อจ้ะเนาะบอเข่าค่ะ หลุดไปแล้วสามงวดนะคะเนาะจำไว้นำกันค่ะ เอฟ ซี ของพี่ประหัสส่วนของเซียนโคราชให้สองกับสามก็หลุดเนาะค่ะงวดที่แล้วหลุดทั้งสองคนเลยเนาะหลุดไปแล้วสองสำนักเนาะค่ะ ส่วนของอหนองแสง อหนองแสง ให้สามกับสี่ก็หลุดเนาะค่ะหรือว่าเซียนอุดรเนาะสามกับสี่ก็หลุดนะคะเนาะเขาค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้หนึ่งกับเก้า หนึ่งมาค่ะ สวัสดีค่ะ
เหนียว
อ๋อค่ะ
เอาอาร์ตไปใจ
ยังบ่ตื่นเพิ่นบ่สำบายค่ะจ้ะ
เอาเดี๋ยวเอาเจ็บบาทเนี่ย ฝากไปวัดตัวนี้
อ๋อเพิ่นบ่สำบายค่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขกันต่อเนาะค่ะ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมาแต่อันนั้นเพิ่นเอาสี สีไปถวายให้ปู่ อ่า ปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ สีทาบ้านแล้วก็อีหยังอีก แสงอันโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เพิ่นเอาไปถวายให้ปู่ เพิ่นเลยแวะมาหาเลยเอาอันแคบหมูมาฝากเนาะค่ะ อ้าว เอฟ ซี มาเบิ่งตัวเลขกันต่อค่ะ ให้วิ่งรูด หนึ่งกับเก้าเนาะ เข้าที่เก้า เออ เข้าที่หนึ่ง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เข้าตัวเน้นด้วยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ได้แล้วเนาะค่ะ ผลงานของแต่ละเซียนลาวพัฒนางวดที่แล้ว กะมื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ ตัวเลขวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ก็คือ เจ้าแรกอาจารย์หนองแสงหรือว่า เซียนอุดรนั่นเองเนาะ เอาเซียนอุดรนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวจะบอกพี่ประหัสเปลี่ยนเอาชื่อเก่าเนาะ ให้ให้พี่ประหัสบอกเพิ่นว่าเขาเอาชื่อเก่าจะดีกว่า มันจะ คล่องกว่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ของเซียน หนองแสงหรือว่าอาจารย์เอ่อของเซียน อุดรหรือว่าอาจารย์หนองแสงแม่เพ็ญก็บ่คัดเออยังบ่อันยังบ่ชินปากเนาะว่า สิเอิ้นอาจารย์หนองแสงเรื่องเรื่องแต่เซียนอุดรนั่นน่ะเนาะง่ายกว่าเนาะคือคือ เอฟ ซี ว่านั่นแหละ วิ่งรูดบนล่างสองกับเก้าค่ะ วันนี้ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่สองรองเก้าจับคู่ที่สองหกสองเก้า เก้าหกเก้าเก้าเนาะวันนี้สองตัวเน้นให้ที่สองเก้าส่วนสามตัวบนก็คือหกสองเก้านะคะเนาะ สามตัวบนหกสองเก้าค่ะ ส่วน งวดที่แล้ว ของเซียนอุดรเนาะหรือว่าอหนองแสงให้มาสามกับสี่หลุดนะคะเนาะ งวดที่แล้วหลุดค่ะ งวดนี้เอาใหม่เด้อเนาะขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ถูกกันทั่วหน้าเด้อค่ะเนาะแก้มือใหม่ค่ะ วิ่งรูดสองกับเก้าตัววิ่งตัวรูดเน้นที่สองรองเก้าจับคู่ที่สองหกสองเก้าเก้าหกเก้าเก้า สามตัวเน้นที่สองเก้าและ สองตัวเน้นที่สองเก้าสามตัวเน้นที่หกสองเก้านะคะเนาะ เอาสู่ต่อไปนำกันค่ะ เอฟ ซี ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะ ทุกๆเซียนก็บ่แม่น เอ่อเทวดาคือเพิ่นว่าล่ะเนาะคันเทวดา ก็สิฮู้เนาะว่าเลขจะออกตัวใด <laughs> มาต่อของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งลูดลาวพัฒนาสามกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดก็เน้นไปที่สามรองหนึ่งค่ะ จับคู่ที่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้า วันนี้เน้นให้สามเจ็ดสามแปดและสามเก้าค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่ ส่วนงวดที่แล้ว เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งลูดที่หนึ่งกับเก้านะคะ ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าที่หนึ่ง ตัวเน้นเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่ถึงค่ะเนาะให้แค่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเลขออกหนึ่งเจ็ดนะคะเนาะ ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่ สามกับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สามรองหนึ่งจับคู่ที่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเน้นให้สามเจ็ดสามแปดและสามเก้าค่ะ ได้แล้วเนาะของอหนองแสงหรือว่าเซียนอุดรแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองวันนี้เนาะ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆของเซียนอุดรและเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ เอฟ ซี เอาพี่หยิบเนี่ยแถวบัน มาต่อที่ของเซียนโคราชเนาะเซียนโคราชให้มาลาวพัฒนาวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์ค่ะลองหนึ่งวันนี้ จับคู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้าเน้นให้ที่ศูนย์สาม ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าเด้อค่ะนอกของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ เซียนเอ่อส่วนเมื่อวานนี้ว่าซันขอโทษหลายๆส่วนงวดที่แล้วน้องงวดวันที่สิบเก้าให้มาสองกับสาม ตัววิ่งตัวลูดก็ หลุดบอเข่านะคะ ส่วนวันนี้ให้มาที่ศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่ศูนย์รองหนึ่งจับคู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งแปดและหนึ่งเก้าเน้นให้ศูนย์สาม ศูนย์แปดและศูนย์เก้านะคะของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วเนาะ ก็มาต่อที่ของ พี่พหัสค่ะ ลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของพี่พหัส channel วันนี้ให้มาวิ่งลูดที่เก้ากับสามค่ะวันนี้เนาะเน้นให้ที่เก้ารองสามนะคะตัววิ่งตัวลูด ส่วนตัวจับคู่ให้ที่เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์และสาม สี่วันนี้เน้นสามคู่เก้า หนึ่ง เก้า สามและเก้า ศูนย์ค่ะ ส่วนเลขวินเนาะก็มีเก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่เลขวินเก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ค่ะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งลูดก็หลุดจับคู่ก็หลุดเนาะค่ะเลขวินก็หลุดนะคะ เอฟ ซี เนาะของพี่พหัสค่ะ งวดนี้เอาไม่แก้มือไม่เด้อค่ะเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ถูกกันเด้อเนาะ เอา มาต่อที่วันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดที่เก้ากับสามตัววิ่งตัวลูดเน้นที่เก้ารองสามจับคู่ที่เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ แล้วก็ เน้นให้สามคู่ก็คือเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ศูนย์ ส่วนเลขวินมีเก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เอา ได้ละค่ะแนวทางของเซียนโคราชและพหัส channel ลาวคักๆวันนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้แคปหน้าจอไปน้ำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาเท่าอีกสองเซียนแล้วแม่เพ่นจะจัดเรียงสี่เซียนให้ เอฟ ซี ทางช่องได้แคปหน้าจอกันเนาะค่ะ เอามาแคปหน้าจอน้ำกันเด้อค่ะ แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาลาวคักๆของสี่เซียนวันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันจันทร์เนาะวันนี้เนาะขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองเนาะหยิบจับคู่ใดเซียนใดไปซื้อก็ขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนเด้อเนาะ แม่เพ็ญกา ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางช่องและเซียนทุกๆเซียนที่ เข้ามาให้ แนวทางและเข้ามาให้กำลังใจแม่เพ็ญมาตลอดเนาะขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยกันแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ